บางครั้ง เราต้องจากบ้านไกลเพื่อออกไปตามหาความฝันตามหาปากท้อง เดินทางในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงไฟและความเหนื่อยล้าแต่ในใจลึกๆยังมีแสงไฟดวงเล็กที่คอยส่องอยู่เสมอ แสงนั้นคือแสงจากบ้าน บ้าน ไม่ใช่แค่หลังคาและผนังไม้แต่คือที่ที่มีคนคอยห่วงใยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนคือรอยยิ้มของพ่อแม่เสียงหัวเราะของลูกหลานคือจานข้าวธรรมดาที่มีรสชาติของความรักการได้กลับบ้าน ไม่ใช่แค่การกลับไปพักกายแต่คือการกลับไปเติมพลังใจ ให้ระลึกถึงจุดเริ่มต้นของเรา ว่าก่อนจะมีวันนี้ เรามาจากที่ไหน และใครที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเราเสมอมา กลับไปยิ้มให้พ่อแม่ กลับไปกราบพื้นดินที่เราจากมา กลับไปฟังเสียงลมเสียงนกเสียงหัวใจของตัวเองเพราะสุดท้าย ไม่ว่าเราจะไปไกลแค่ไหนบ้านคือที่ที่เราจะกลับไปเจอตัวตนที่แท้จริงของเราเสมอ